สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ สมมุติเวลาเราดูกราฟที่บอกไว้ที่ Market Watch ว่าบวก 20 หรือลบ 20 เนี่ย สมมุติว่าอย่างกราฟตอนนี้เนี่ยมันบวก 20 กว่าละ เราเข้ากดไปดู สรุปว่ามันยังไม่น่าเทรดแบบนี้เราก็คือยังไม่เทรด 1 ใกล้เส้นส้มเกินไป 2 ยังไม่ทะลุ high เดิมนะครับผม การที่คุณจะดูกราฟว่าน่าเทรดไหม ต้องดูว่าจุดสูงสุดเดิมที่คุณเห็นณปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ คุณจะต้องรอให้กราฟทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไปก่อนนะครับผม ทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นไป แล้วต้องห่างจากเส้นสีส้ม EMA สีส้มตรงนี้ 70 pip ขึ้นไปนะครับผม ถึงจะทำการเทรดเนาะ เนี่ยจุดสูงสุดเดิมนะครับผม จุดสูงสุดเดิมอยู่ตรงนี้ กราฟจะต้องทะลุ high เดิมขึ้นไปเพื่อที่เราจะเข้า sell ได้ เราต้องอยู่ห่างจากต้องเอาไหมแตะที่เส้นสีส้มก่อนอ๋อ เพราะว่าจุดสูงสุดเดิมเราอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะเริ่มเราต้องเริ่มจากเส้นสีส้มไป 70 pip นะครับ ข้างบน เฉียงก็ได้อะไรก็ได้ 70 pip ขึ้นไป แล้วก็ต้องทะลุจุดสูงสุดเดิมก็คือตรงนี้นะครับ เราต้องชน Bollinger หรือทะลุ Bollinger ด้วยนะครับ ก็คือประมาณเนี้ย70 pip ขึ้นไปประมาณเนี้ยทะลุจุดสูงสุดเดิมขึ้นมาที่ราคาประมาณนี้ แล้วก็ตั้ง price แล้วก็ตั้ง price alert เอาไว้สำหรับเพื่อที่จะเข้ามา sell หรือเข้ามาดูกราฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะ เพราะบางที Market Watch ตลาดมันวิ่งตลาดมันดีดขึ้นมา แต่เพราะว่ามันลงไปต่ำเกินไปเนี่ย อย่าง week ที่แล้วเนี่ย GBPUSD มันลงไปลบ 30 40 อะไรก็ว่าไป แต่พอตลาดเปิดมามันกลับมาบวก 20ทำให้ระยะเนี่ยมันก็เลยต่ำอยู่ เพราะมันลงไปเยอะ พอมันลงไปเยอะระยะการเปิดเนี่ยมันก็เลยต่ำอยู่ ถึงนี้เป็นบวก 20 เราต้องมาดูกราฟว่าเอ๊ะเทรดได้หรือยัง การจะ sell ต้องทะลุ high เดิมนะครับ ถ้าจะ low ต้องทะลุ low เดิมลงไปนะครับผม ถ้าจะ buy ต้องทะลุ low เดิมลงไป ถ้า sell ต้องทะลุ high เดิมขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องห่างจากเส้นสีส้มด้วย อย่างที่บอก 70-80 pip ขึ้นไปถือว่าดีมากในการห่างจาก EMA สีส้มนะครับผม พอเราได้ราคาปุ๊บก็อย่าลืมว่าเราต้องเข้ามาในตั้ง price alert เอาไว้นะครับสำหรับ sell จะเป็น ask higher แล้วก็ใส่ราคาที่เราคำนวณหรือว่าราคาที่เราเห็นตะกี้ที่มันอยู่ข้างบนสูงๆอ่ะโดยประมาณว่าเท่าไหร่แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วพอแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วก็กลับเข้ามาดูกราฟอีกทีนึงว่ามันโอเคหรือยังมันเทรดได้ไหมเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องการ buy ด้วย แต่ตัวเนี้ย USD CHF การ buy เนี่ยนานๆมันจะได้ทีหนึ่งมันต้องเป็นลบ20ลบ30ลบ40อะไรก็ว่าไปคือลบ20ลงไป แต่นานๆเนี่ยมันจะเทรดวิธีหนึ่งตัวนี้มันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นเน้นๆเลยเราจะเน้นแค่ส่วนมากเลยจะเป็นแค่ sell อย่างเดียว sell ไอ้4ตัวที่เหลือนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่เรา buy ที่เราแนะนำนะครับผม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูเหมือนกัน ตอนนี้มันทะลุ low เดิมมาแล้ว แต่ว่า Market Watch หรือว่าระยะห่างจากเส้นสีส้มตรงนี้มันยังไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ จริงๆเหมือนกับจะเทรดได้แต่ว่า RSI ยังไม่ได้นะครับ สำหรับ buy RSI จะต้องต่ำกว่านี้อีกก็คือให้มันรอให้มันลงไปเยอะกว่านี้นะครับ RSI สัก 44 42 อย่างที่บอกไว้นะครับเนี่ย44 42 ตัวเลขสีเขียวเขียวตรงนี้จะต้องเป็น 42 เราถึงจะ buy นะครับผม เพราะนั้นต้องรอไปก่อนเนาะรอไปก่อนสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็รอ Market Watch ให้มันเป็นมากกว่าลบ20 ด้วยนะครับผมถึงจะเข้าไปทำอะไรกับมัน การตั้ง price alert buy สมมุติว่า เข้าไปดูใหม่ เรากะดูสิ ตรงนี้ เราตั้ง price alert อันนี้มันทะลุ low เดิมแล้วไม่มีปัญหาสามารถที่จะเทรดได้แค่รออีกหน่อยเท่านั้นเอง รอให้ market watch เป็นลบ20 แล้วก็รอRSI ให้เป็น 44 เท่านั้นเอง อีกไม่นานหรอก อีกไม่นานได้ครับ อีกไม่นานได้เทรดแน่นอนตัวนี้นะครับผม แค่รอ RSI confirm นะ ให้มันเป็น 44 เราถึงจะเข้า เพราะนั้นเราโดยประมาณแล้วลองรอสักประมาณนี้ที่ราคานี้ 0.90167 แล้วก็ลองไปตั้ง price alert เอาไว้ 0.9061 0.90167 นะครับ 0.90167 เพราะนั้นเรามาตั้ง price alert ของ USD CHF กัน สำหรับ buy จะตั้งแบบนี้ Price alert buy USD CHF จะเป็น bid lower 0.19 0.91067 นะครับ ไม่ใช่ 0167 นะครับ 90167 แบบนี้จะเป็นสำหรับ buy จะเป็น bid แล้วก็ lower นะครับ ก็คือต่ำกว่าราคาตัวนี้ แล้วเราถึงจะเข้าไปดูกราฟว่ามันยังคงที่จะเข้าไป buy ได้อย่างไรควรจะ buy ไหม เพราะเราตั้ง price alert เอาไว้เลยนะครับ 0.90167 นะครับผม double check อีกทีว่าใช่ไหม 0.906167 ใช่แล้วแหละตะกี้ ตับลงไป กะเราโดยประมาณ ใช่ใช่ตรงนี้ที่ตะกี้เราทำไว้ 0.190167 นะครับ ถูกต้องนะ 16267 อะไรก็ได้ แล้วแต่ จำไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ก็ประมาณนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างว่า buy อย่างนี้ sell อย่างนี้นะครับ Margin Level สำคัญนะ ต้องดูไว้ตลอดให้ Margin Level เราสูงกว่า 3,000%ขึ้นไปนะ อย่าให้ต่ำกว่า 3,000%นะครับ เห็นไหม Market Watch มัน drop ลงไปละจากบวก 20เหลือบวก 8 เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นอกจากจะทะลุ High เดิม หรือทะลุ Low เดิม แล้วก็ต้องห่างจากเส้น EMA ส้ม 70-80 pip ขึ้นไปพอสมควรนะครับ ถึงวิธีก็คือบวกขวามือด้านล่างตรงนี้ ไปที่เส้น EMA ส้มนะครับ แล้วก็ใช้ด้านล่างอีกทีนึงจะมีสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ดูด้านล่างนะ มันจะลากจากจุดเส้นสีน้ำเงินของเรานี่แหละ เห็นเส้นปะไหมมันจะลากจากจุดเส้นสีน้ำเงินของเรา แล้วก็ลากขึ้นไป ให้ทะลุ High เดิมอะไรก็ว่าไป แล้วก็ซูมออกมาอย่างนี้ได้ ให้มันเห็นชัดๆเริ่มจากตั้งเส้นสีน้ำเงินไว้ แล้วพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะลากจากเส้นสีน้ำเงินของเราเป็นเส้นประขึ้นไปเห็นไหมนะครับ จะไปซ้ายไปขวา pip มันก็คือเท่าเดิมก็คือประมาณนี้ให้ทะลุ High เดิม ทะลุจาก High เดิมนะครับ ขึ้นมานะครับ 80 90 pip เนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับ เพราะนั้นระยะแบบเนี้ยที่ราคาเนี้ยเราก็ตั้ง price alert ไป ตรงราคาสีแดงขวามือเราตั้ง price alert ไป พอ price alert เด้งขึ้นมาเราเข้ามาดูว่าเอ๊ะควรจะ sell ดีไหมนะครับผม แล้วอย่าลืมว่าสภาพตลาดใน Finviz ที่ควรเทรดจะต้องเป็นยังไง เราจะต้อง fix ตามนั้นนะครับ แล้วอย่าลืมว่า 5 คู่ที่เราแนะนำให้เทรดตอนนี้มีแค่นี้นะครับ EUR USD sell USD CHF รอ buy อย่างเดียว GBP USD รอ sell อย่างเดียว AUD USD รอ sell อย่างเดียว NZD USD รอ sell อย่างเดียว EUR USD รอ sell อย่างเดียว ก็คือเรา fix อยู่แค่นี้ทิศทางตามนี้นะครับ และสภาพตลาดต้องเป็นตามที่บอกไว้คือ เราจะเทรดเฉพาะตอนที่ USD อ่อนที่สุดเท่านั้น แล้วทิศทางตามนี้นะครับผม ถ้า Market Watch เข้าได้ เข้าไปดูกราฟ กราฟบอกว่าเข้าได้ RSI โอเคเข้าได้ เพราะนั้นคุณเปิดออเดอร์ทิ้งไว้ รักษา Margin Level เอาไว้นะครับ ตั้ง TP ไว้ที่ 3 pip พอนะครับ TP ตั้งเอาไว้แค่ 3-4 pip พอนะครับผม ตั้งเอาไว้ทั้งหมดเลย แล้วก็แค่ปล่อยระบบมันวิ่งไปเนาะ ทีนี้เนี่ย RSI อีกทีหนึ่งย้ำแล้วกัน RSI จะต้องตรงเลขสีเขียวตรงนี้เห็นไหมตอนนี้เป็น 55 ก็คือมีโอกาสที่จะเทรดได้นะเนี่ย แต่ว่า Market Watch มันยังไม่ได้เคลื่อนไหวมาก เพราะฉะนั้นเราต้องรอ Market Watch ให้ไปไกลกว่านี้ คือสักบวก 20 ขึ้นไปเราจะเข้าไปเทรดนะครับผม แบบนี้มันน่าเทรดมากก็จริงแต่ระยะของ Market Watch เนี่ย มันยังไม่ควรที่จะเข้าไปเทรดคือ มันหมายความว่ามันยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีก Market Watch แค่บวก 2 อย่างเงี้ย มันอาจจะขึ้นไปได้อีก เพราะนั้นถ้าคุณเข้าตรงนี้อาจจะติดเยอะ เพราะนั้นรอให้ Market Watch เป็นบวก 20 หรือลบ 20 จะดีที่สุดนะครับผม บวก 20สำหรับที่จะเข้าไป sell ลบ 20สำหรับที่จะเข้าไป buy สำหรับ Market Watch นะ ส่วนตัวเลขสีเขียวตรงนี้ ถ้าสำหรับ sell จะต้อง 54 55 นะครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งเลย จะเข้าไป sell ต้อง 54 55 โดยเฉพาะ EUR USD ตัวนี้เรารอที่จะ sell ก็ต้องเป็น 54 55 แต่ตัวที่จะเป็น 44 42 มีตัวเดียวคือ USD CHF เพราะตัวนี้เราจะ buy เราจะรอให้ตัวเลขสีเขียวตรงนี้เป็น 44 42 นะครับสำหรับใน RSI เนาะก็เท่านี้นะ น่าจะเข้าใจได้นะครับ ในการรอดู Market Watch รอสภาพตลาด รอวิเคราะห์การเข้าออเดอร์นะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม